อ้อนอะไรลูกฮะ ฮะอยากอ้อนอะไรวันเนี้ย อ้อนเอาอะไรเนี่ย ฮะ หนูอ้อนเอาอะไร ฮะ หนูอ้อนเอาอะไร นอน นอน นอนดูดูโอ้โห โอ้โห โอ้โหขี้อ้อน นะ ขี้อ้อนนะ เป็นหมาขี้อ้อนนะ ขี้อ้อนนะคะ ขี้อ้อนล่ะคะ ให้เกาคางให้ไหมโอ้โอ้โอ้ เอาเอาเลียมือเอาเอาโอ้สนุกไหมโอ้โห โอ้โห โอ้โห ขี้อ้อนที่สุด ไปอ้อนพ่อไป ไป ไปอ้อนพ่อไป นี่นี่นี่ เอา เอาเอาโอ้โห ไม่กระดูกไก่นะ
หยุดเลย